ถ้าเราไม่มีเพศสัมพันธ์ ทำไมเราถึงต้องเป็นมะเร็งเต้านมคะ
ถ้าผู้หญิงคนนั้นมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆเปลี่ยนหน้าผู้ชายไปเรื่อยๆอะไรทั้งหลายโอกาสเป็นมะเร็งปากมดลูกสูงถูกต้องไหมครับ ถ้าผู้หญิงคนนั้นอยู่เป็นโสดไม่ค่อยแต่งงานโอกาสที่จะเป็นมะเร็งของมดลูกโพรงมดลูกสูง นะครับแต่กรณีหลังนั้นน่ะผู้หญิงคนนั้นจะต้องอ้วนความดันสูงไขมันสูงถ้าผู้หญิงที่เป็นสาวโสดบริสุทธิ์ไม่เคยมีเรื่องนั้นแต่ดูแลสุขภาพดีประจำเดือนมาสม่ำเสมอก็ไม่จำเป็นต้องเป็นมะเร็งมดลูกเหมือนกัน ขณะเดียวกันเต้านมนะครับเต้านมก็มีการศึกษาวิจัยว่าผู้หญิงซึ่งให้ลูกรับประทานนม แม่ตั้งแต่กำเนิดมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมน้อยกว่าผู้หญิงซึ่งไม่ได้ให้ลูกรับประทานนมแม่นั่นคืองานวิจัย นะครับก็แสดงว่าผู้หญิงซึ่งมีลูกมีโอกาสเป็นมะเร็งเต้านมน้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่มีลูกถูกต้องไหมครับแต่ต้องให้ลูกกินนมนะ นะงั้นผู้หญิงที่ไม่ให้ลูกกินนมอัตราเสี่ยงการเป็นมะเร็งเต้านมก็เท่าๆกับผู้หญิงซึ่งไม่มีลูก นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นสาวโสดบริสุทธิ์แล้วจะต้องเป็นมะเร็งเต้านมสูงกว่าผู้หญิงซึ่งมีเพศสัมพันธ์เยอะๆ เข้าใจไหมครับนะแค่นั้นเองปัจจุบันทำไมเป็นมากขึ้นทราบไหมครับ เพราะว่าอาหารที่เรารับประทานนั้นเปลี่ยนไปเราไปรับประทานอาหารแบบตะวันตกมากขึ้นคืออาหารซึ่งมีไขมันสัตว์สูงอาหารทอดอาหารซึ่งมีควันเยอะๆเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราไปกินปิ้งๆย่างๆตุ๋นๆเหมือนคนไทยสมัยก่อนเป็นไหมครับ ไม่เป็นและถ้าเกิดพวกน้องๆกินนมถั่วเหลืองครับนะครับนมถั่วเหลืองที่ที่ดีๆเนี่ยนะครับมันจะป้องกันพวก สารมีพิษจากภายนอกซึ่งจะกระตุ้นมะเร็งเต้านมได้บางชนิดไม่มากก็น้อยงั้นสรุปว่าที่ถามมานั้นไม่เป็นความจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
รักคืออะไร